พวกเรานักเรียนนายสิบ ได้เร่งรีบศึกษาวิชาทหาร ให้เก่งกาจปานเหล็กเพชรเลือดชายชาญถ้าศึกรานเรารบได้ทันที
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ฉันใด 212 ลูกทบไทย ฉันนั้น แม้ฟ้ากว้าง หนทางไกล นับโยชน์บ่หวั่น หาใช่อุปสรรคกั้น พลังรุ่นผองเรา สลายกลุ่ม สลายแก๊ง ไม่แบ่งพวก เข้าผนวกเป็นสีเดียว เขียวไสว เราคือกลุ่มที่ทูลเทิดเชิดธงชัย
ปูนปูน สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตั้งใจจะเดินทางมาจู่โจมกัน ที่พักสวนเมษารีสอร์ทบ้านห้วยยาโน ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย จังหวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคก่อตั้งอาณาจักรล้านนา แต่ก่อนที่เราจะเดินทางกันไป ก็ขอให้ประธานกองทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวต้อนรับเพื่อนร่วมรุ่นและครอบครัวกันสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกปรีชากตัญญูประธานกองทัพภาคที่ 3รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เพื่อนร่วมรุ่นทบรุ่น2/12มาร่วมสังสรรค์ในวันนี้ที่เมษารีสอร์ทอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เราระลึกเสมอว่าเรากำเนิดจากนักเรียนนายสิบทหารบก เราจะต้องมีความรักความสามัคคีผูกพันเพื่อเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่ง มีงานกิจกรรมใดๆ ขอให้เพื่อนร่วมรุ่นไปร่วมกันเยอะๆ เพื่อความสามัคคี สุดท้ายในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะถึงในข้างหน้านี้ปี 2557 ผมในฐานะประธานกองทัพที่ 3 ขออำนวยอวยพรให้ท่านมีความสุขในปี 2557 และเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ขอบคุณครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยผู้การต้อยจูโจเฮ้
ก่อนจะเดินทางกันไปขอสร้างบรรยากาศดีๆสักนิดด้วยบทเพลงเพราะๆจากทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยได้สร้างสรรค์กันมาจะไพเราะเสนาะหูกันสักเพียงไหนไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ
ไปเตอไปแอล ไปเตอไปแอลจังหวัดเชียงราย ไปเตอไปแอล ไปเตอไปแอลจังหวัดเชียงราย ข้าเจ้าเป็นสาว เชียงรายบ่เคยใจ สักหน่อยสักเทื่อ ข้าเจ้า เป็นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย มาเดียว เชียงรายนี้ นั้นมีลิ้นจี่ มีลำไย ถ้า พี่น้องไปเราจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไป เตอไปแอล ไปเตอไปแอลจังหวัดเชียงราย ไปเตอไปแอล ไปเตอไปแอลจังหวัดเชียงราย ข้าเจ้าจะพาไปไว้พ่อคุณเมงรายที่เคารพเชิดชู ขอให้เพื่อนทุก มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไป เตอไปแอล ไปเตอไปแอลจังหวัดเชียงราย ไปเตอไปแอล ไปเตอไปแอล จังหวัดเชียง
ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยได้เดินทางมุ่งตรงไปที่จังหวัดเชียงรายระหว่างเดินทางต้องผ่านที่นี่ครับจังหวัดอุตรดิตถ์ทางทีมงานจึงขอแวะทักทายเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายสิบด้วยกันก่อนและได้ให้พวกเขาได้ฝากข้อความดีๆมาถึงพวกเรากันด้วยครับ
กับผมนักเรียนนายสิบพาณิชย์ชูแดง102เหล่าการเงินบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันได้มาปักหลักอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อนฝูงที่จะผ่านไปผ่านมาผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์จ่าพาณิชย์ยินดีต้อนรับนะครับ
ผมนักเรียนนายสิบสัจจาแสงทอง103เหล่าทหารม้าบ้านเดิมอยู่ที่กรุงเทพมหานครมารับราชการอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ปักหลักอยู่ที่นี่ใครผ่านไปมาจะแวะหายินดีต้อนรับครับ
ผมนักเรียนสิบสมนึกวรรณศรีอยู่105เหล่าสัมภวุฒิบ้านเดิมอยู่ที่กรุงเทพปัจจุบันนี้ได้พักอยู่ที่อุตรดิตถ์เมืองลับแลบ้านทุเรียนครับใครมีปัญหามีแวะเข้ามาหาเชิญมาพบได้ครับ
อีกจังหวัดหนึ่งที่ทางภาคเหนือก็คือจังหวัดน่าน เราได้ทราบข้อมูลมาว่ามีเพื่อนของเราอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน จึงถือโอกาสแวะไปเยี่ยมเยียน พร้อมกับให้ตัวแทนได้แนะนำเพื่อนที่น่านของเรา ประวัติศาสตร์ และสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่านมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีครับผมจ่าเอกจิราชวิเชียรนะครับนักเรียนสิบทบรุ่นที่2/12เหมือนพวกเราทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบริเวณ พื้นที่จังหวัดน่านนะครับที่นี่คือหอคำหรืออดีตก็เคยเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองปัจจุบันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดซึ่งในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีสิ่งน่าสนใจมากที่นี่นะครับโดยเฉพาะงาช้างดำสำหรับอนุสาวรีย์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือรูปปั้นของพระเจ้าสุริยพงศ์ฤทธิเดชซึ่งเป็นเจ้าของเมืองนครของจังหวัดน่านนั่นเองท่านครองเมืองมาประมาณ 25 ปีผมเองมาอยู่จังหวัดน่านนี้ก็ตั้งแต่ปี 1415 แล้วขึ้นมาแต่ก่อนอื่นอยากจะแนะนำเพื่อนๆซึ่งอยู่ในจังหวัดน่านด้วยกันทั้งหมดซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่ที่จังหวัดน่านมีผมนะครับจ่าเอกราชของวิเชียร2พันโทประนอมสุทธิพงศ์3ร้อยตรีปราโมทมีสมบัติร้อยตรีสมบัติเบ้าลีจ่าเอกทวัฒน์พันลอดพันโทสองแก้วใหม่ร้อยโทบุญช่วยเขียวมั่งร้อยโทพิทักษ์กระจายจ่าเอกปิยะยิ้มเจริญจ่าเอกพิทักษ์กระจายจ่าสิบเอกปีชาศูนย์พาณิชย์จ่าเอกทวัฒน์พันลอดซึ่งปัจจุบันทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่พื้นที่จังหวัดน่านนี้เป็นเขตรับผิดชอบของจังหวัดทหารบกน่านเราก็จะมีกรมทหารพรานที่32กองพันทหารม้าที่10กองพันทหารม้าที่15จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีการสู้รบกันอย่างมากมายมากเป็นพื้นที่สีแดงใครเข้ามาจังหวัดน่านก็เหมือนกับเข้ามาเพื่อจะปฏิบัติการรบอย่างเดียวก็จะมีพวกเราหลายๆหน่วยหมุนเวียนกันเข้ามาทำงานกันในพื้นที่จังหวัดน่านโดยเฉพาะทหารม้าทหารปืนทหารราบจะเข้ามาเยอะมากยุทธภูมิที่ท่านเคยได้ยินก็คือยุทธภูมิห้วยโขนแล้วก็ยุทธภูมิผาแดงซึ่งเป็นยุทธภูมิซึ่งมีการสูญเสียมากที่สุดโดยเฉพาะทหารม้าพวกเราก็ขอสวัสดีเป็นโอกาสนี้ด้วยผมบอกไว้อย่างนะครับจังหวัดน่านนี่ถ้าไม่ตั้งใจมามาไม่ถึงเพราะว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีอาถรรพ์อย่างหนึ่งแต่เพื่อนๆต้องตั้งใจมาหน่อยนะครับถ้าตั้งใจมารับรองถึงจังหวัดน่านมีพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวมีอุทยานแห่งชาติถึง6อุทยานด้วยกันแต่พื้นที่ในจังหวัดนี้ก็จะมีพระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นที่สักการะของคนทั่วๆไปโดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีเถาะอีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือวัดภูมินทร์ที่ผมแนะนำมาเนี้ยนะครับส่วนต่างๆของจังหวัดน่านเนี่ยมีอีกมากมายแล้วอย่าลืมว่าจังหวัดน่านเป็นเขตติดต่อชายแดนระหว่าง ไทยกับสาธารณรัฐประชาชนลาวพื้นที่ใกล้เคียงนี้เราสามารถไปเที่ยวหลวงพระบางใกล้ๆเลยครับมาที่นี่เที่ยวหลวงพระบาง รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับคนจังหวัดน่านเป็นคนใจดีทุกคนดังนั้นขอเชิญชวนพวกเราทุกคนใน10 ทบซึ่งใครอยู่ในตัวจังหวัดน่านขอเชิญมานะครับผมเองก็ขอขอบคุณและขอแสดงความดีใจและยินดีด้วยที่ได้มาพบปะกับเพื่อนฝูงในวันนี้ซึ่งเราอาจจะไม่ได้สัมผัสกันแต่เรามีสายตาสดถึงกันรักกันชอบกันเราจะไม่ทิ้งกันจะอยู่กันจนวันตายครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดี
ในที่สุดก็มาถึงจังหวัดเชียงรายเป้าหมายหลักของเราที่แห่งนี้ครับมีเพื่อนของเรามากมายซึ่งต่างก็คิดถึงพวกเราและได้เตรียมรับการจู่โจมกันพร้อมกันแบบจัดหนักจัดเต็มเพื่อต้อนรับพวกเราในงานเลี้ยงสังสรรค์ค่ำคืนนี้กันด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักเรียนนายสิบทบรุ่น2ปี 2512 พร้อมครอบครัวทุกท่านกับผมพันเอกธินกรสืบสกุลแก้วนักเรียนนายสิบทบปีที่ 1 จากกองร้อยที่ 5 และปีที่ 2 จากเหล่าทหารราบ ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ในที่จังหวัดเชียงราย มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆในกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งในปีนี้ได้รับเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงรุ่นนักเรียนนายสิบทบรุ่น2/12 ทั่วประเทศครั้งที่ 43 ในจังหวัดเชียงราย พวกเราทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆและครอบครัว ไม่ว่าจะมาจากกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 4 หรือแม้แต่ครอบครัวของเพื่อนๆในกองทัพภาคที่ 3 ด้วยกัน วันนี้เราทุกคนต่างนัดหมายเดินทางมาพบปะสังสรรค์เพื่อรำลึกความหลัง เพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน ทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์และความสามัคคีของรุ่นเราให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช หรืออีกพระนามหนึ่งว่าพ่อขุนมังราย กษัตริย์ผู้เป็นมหาราชองค์ที่ 25 แห่งราชวงศ์ละวะจักรราช โดยได้ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1802 และในปีพุทธศักราช 1805 ได้ทรงรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ฝ่ายใต้เข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน และเลือกชัยภูมิพื้นที่บริเวณฝั่งแม่น้ำกก จัดตั้งเมืองใหม่โดยขนานนามว่าเมืองเชียงราย ซึ่งแปลว่าเมืองของพญามังราย นับเป็นราชธานีแห่งแรกของอาณาจักรล้านนา และได้ย้ายราชธานีจากเมืองนครเงินยางมาตั้งอยู่ที่เชียงรายนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในดินแดนเหนือสุดยอดในสยาม อาทิเช่น พระตำหนักดอยตุง ตลาดการค้าชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก และสามเหลี่ยมทองคำ เมื่อเพื่อนฝูงเดินทางผ่านอนุสาวรีย์แห่งนี้ ขอเชิญแวะมากราบไหว้บูชาพ่อขุนเมงรายมหาราช เพื่อแสดงความเคารพและเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และสุดท้ายนี้ในนามของเพื่อนๆในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งร่วมจัดงานครั้งนี้ด้วย ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางมา ขอให้ท่านเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างมีความสุข และเมื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปท่องเที่ยว ในพื้นที่อื่นๆ ก็ขอให้อำนาจบารมีพ่อขุนเมงรายมหาราชโปรดจงอภิบาลคุ้มครองให้ท่านเดินทางด้วยความสะดวกราบรื่นและปลอดภัยทุกๆคน และเมื่อท่านกลับไปแล้วโปรดกลับมาเยือนพวกเราอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ที่นี้เป็นสถานที่ที่แนะนำให้เพื่อนๆควรขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์พระธาตุแห่งนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมสารีริกธาตุนิ้วก้อยเบื้องซ้าย ซึ่งสถานที่นี้พระธาตุแห่งนี้ได้ก่อสร้างสมัยตั้งแต่พ่อขุนเม็งรายมหาราชแล้วก็ได้บูรณะติดต่อกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันณจุดนี้เป็นจุดชมวิวบนพระธาตุดอยเขาควายซึ่งสามารถ มองเห็นทิวทัศน์ ของพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้งหมด
ณ สถานที่แห่งนี้ที่ท่านเห็นในเบื้องหลังก็เป็นวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ เป็นปราการด่านแรกหรือจุดท่องเที่ยวจุดแรกก่อนที่จะเข้าไปสู่จังหวัดเชียงราย จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ของค่ายเมงรายมหาราชท่านจะเห็นว่าศาลารอยพระบาทด้านหลังเป็นที่ประทับรอยฝ่าพระบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานฝ่าพระบาทประทับลงบนปูนปลาสเตอร์มอบให้กับพี่น้องทหารหาญในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยารวมทั้งพี่น้องทหารในภาคเหนือทั้งหมดที่มีการสู้รบกันที่พื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นณบริเวณแห่งนี้เป็นพื้นที่ดอยโยดในบริเวณค่ายเมงรายมหาราชการเข้าออกก็สะดวกอยู่ในเมืองและก็เป็นพื้นที่เขตทหารปลอดภัยแน่นอนครับเราตามขึ้นไปดูบริเวณข้างบนแล้วก็จะเยี่ยมชมสถานที่บริเวณโดยรอบของศาลาแห่งนี้ซึ่งก็จะมีทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแผนที่สังเขปสมรภูมิรบพื้นที่จังหวัดเชียงรายบนเทือกดอยยาวดอยผาหม่น ซึ่งเป็นที่ไปที่มาของรอยพระบาทที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานประทับให้กับพี่น้องทหารหาญเราบนเทือกดอยยาวดอยผาหม่นที่บริเวณจุดบ้านพญาพิพักษ์
สวัสดีครับเอาพันตีเสาแก้วเย็นใจอยู่บ้านเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดเชียงรายแต่มาเดี๋ยวนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นพะเยาอีกแล้วได้สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่2อยู่ในสังกัดกองร้อยที่5และก็ได้แยกเราเป็นเราทหารช่างบรรจุครั้งแรกที่กองพันทหารช่างที่4จังหวัดนครสวรรค์ที่เขาเป็นได้ถึงวันนี้ก็เพราะโรงเรียนนายสิบทหารบกได้หล่อหลอมเขาได้เป็นใจมีฐานะมีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดีจะฮักกันตลอดไปจนกว่าชีวิตจะไม่หากว่ามีการเลี้ยงอะไรอย่างตรงไหนเขาก็จะไปตลอดจะหันไปแบกไหยาดองมาฝากเพื่อนสูตรที่เขาดองอยู่นี่คือว่าเป็นสูตรของไอ้จกคมขืนตุ๊กแกเขาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าจะอยู่ในสังคมก็ขอให้ยึดถือพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือสัจจะธรรมะขันติจาคะสำหรับคติประจำใจของเขาก็คือกึด อู้ยะซึ่งมีความหมายว่ากึดแปลว่าคิดอู้แปลว่าพูดยะแปลว่าทำอู้สั้นๆก็คือว่าคิดก่อนพูดพูดแล้วต้องทำใครเห็นดีเห็นงามกับเขาจะเอาไปลองปฏิบัติพอก็ได้เนอะใครต้องการจะมาแอวเจียงคำบ้านเขาเลขที่31หมู่2ตำบลตงป่าสุกแม่ข่ายเนี่ยจังอำเภอเจียงคำเขายินดีต้อนรับได้ทุกเวลาพร้อมจะฮืออึบยาดองแก้มไก่ดำตูนยาจีนเพื่อโดบเพื่อปึงปังสวัสดีโว้ย
นี่คือทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อรุ่น